เหตุการณ์อุกอาจครั้งแรกของประเทศไทยในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่ศาลจังหวัดสงขลา ในขณะที่นางสาวจังหวัดสวนานนท์ผู้พิพากษาหญิงผู้เป็นน้องสาวของนายเดโชสวนานนท์อธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้นด้วยกำลังออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีที่นายพยอมแสงอ่อนเป็นจำเลยฐานลักทรัพย์รับของโจรซึ่งจะมีการสืบพยานจำเลยโดยพยานจำเลยของนายพยอมคือนายเกียรติทองเล็กซึ่งเป็นจำเลยในคดีปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์นายธงชัยคงทนผู้ซึ่งเป็นจำเลยในคดีวิ่งราวทรัพย์และนักโทษชายชาบุญยนีผู้ถูกศาลลงโทษห้าปีในคดีลอบวางเพลิง เหตุการณ์ชุลมุนได้เกิดขึ้นเมื่อทั้งจำเลยและพยานจำเลยซึ่งล้วนแต่เป็นดาวร้ายทั้งสิ้นปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบัลลังก์เมื่อนายเกียรติทองเล็กซึ่งอยู่นอกห้องพิจารณาได้แย่งปืนจากจ่าสิบตำรวจลบมากเชื้อเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลเราใช้ปืนตีที่ศีรษะของจ่าสิบตำรวจลบจนจ่าสิบตำรวจลบล้มคว่ำลงก่อนจะยิงปืนขึ้นบนเพดานหนึ่งนัดแล้วปรีเข้าไปหานางสาวจังหวัดสวนานนท์ผู้พิพากษาบนบัลลังก์พร้อมกับใช้ปืนจี้ที่ขมับผู้พิพากษาจากนั้นทั้งสี่ดาวร้ายก็คุมตัวผู้พิพากษาออกมาจากห้องพิจารณาคดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในระหว่างเกิดเหตุการณ์ชุลมุนนั้นนายสุชาติสุขสมมิตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลได้รีบรุดเข้ามาเจรจาต่อรองกับคนร้ายทั้งสี่ที่กำลังเอาปืนจี้หัวผู้พิพากษาอยู่ และในขณะเดียวกันนั้นเองนายสมบูรณ์ศิริลักษณ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษสงขลาซึ่งได้รับการแจ้งเหตุด่วนจากนายเจริญจิตณสงขลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้รีบเดินทางมาที่ศาลจังหวัดสงขลาก็เดินทางมาถึง นายสมบูรณ์ได้เข้าไปเจรจาต่อรองกับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนผู้ต้องหาเมื่อเจอหน้านายสมบูรณ์ต่างก็ตกใจแต่ก็ยอมเจรจาด้วยดีโดยยังยืนยันว่าจะนำตัวนางสาวจังหวัดผู้พิพากษากับนายสุชาติไปเป็นตัวประกันพร้อมทั้งให้จัดรถยนต์ให้คันหนึ่งเพื่อจะใช้หลบหนีมิฉะนั้นจะฆ่าผู้พิพากษาทั้งสองคนเสีย นายสมบูรณ์ศิริลักษณ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษสงขลาจึงออกไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ซึ่งทุกฝ่ายยอมตกลงและหลังจากที่มีการยอมเจรจาตกลงกันด้วยดีแล้วนายสมบูรณ์ผู้บัญชาการเรือนจำจึงขอให้กลุ่มคนร้ายนั้นเปลี่ยนตัวนายสุชาติหัวหน้าผู้พิพากษาเป็นตนเอง กลุ่มคนร้ายนั้นยอมตกลงจึงจัดการให้เพื่อนคนหนึ่งออกไปดูที่รถที่นำมาเตรียมไว้ให้กระทั่งเมื่อลองเครื่องจนเป็นที่แน่ใจแล้วคนร้ายจึงอนุญาตให้นายสุชาติกลับไปก่อนจะนำตัวนายสมบูรณ์ไปแทนโดยระหว่างที่คนร้ายลองเครื่องอยู่นั้นทุกคนก็เอาปืนจ่อที่ศีรษะของกลุ่มผู้พิพากษาไว้ตลอดเวลา กระทั่งเมื่อลองเครื่องเรียบร้อยแล้วกลุ่มวายร้ายได้คุมตัวประกันคือนางสาวจังหวัดผู้พิพากษาและนายสมบูรณ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสงขลาไปขึ้นรถโดยให้นายสมบูรณ์นั่งตอนหน้าโดยมีนายพยอมเป็นคนขับและวายร้ายอีกสามคนช่วยกันอุ้มนางสาวจังหวัดผู้พิพากษาขึ้นบนกระบะท้ายแล้วนั่งคุมเชิงไว้ ในขณะที่รถออกไปทางหน้าศาลระหว่างที่นั่งรถไปด้วยกันนั้นนายสมบูรณ์ได้ถามนายพยอมว่ามีคดีติดตัวนิดหน่อยทำไมถึงต้องมาก่อคดีให้ใหญ่โตขึ้นอีกนายพยอมตอบว่าพวกผมมันมีคดีมากก็เลยต้องหนีนายสมบูรณ์ถามต่อไปว่าจะหนีไปไหนนายพยอมตอบว่าตั้งใจจะหนีไปอยู่มาเลเซียนายสมบูรณ์เปิดเผยด้วยว่าได้หลอกล่อสอบถามถึงวิธีการถอดโซ่ตรวนนายพยอมกล่าวว่าพวกเขาใช้เหล็กและด้ามแปรงสีฟันแอบยัดโซ่ตรวนก่อนจะถูกนำตัวจากเรือนจำไปศาลจนหลวมแต่ก็ยังไม่ถอดออกพอขึ้นศาลจึงถอดออกแล้วตรงเข้าแย่งปืนนั่นเอง เรื่องราวรายละเอียดปลีกย่อยระหว่างทางยังถูกเปิดเผยออกมาหลังเกิดเหตุการณ์แล้วว่าในระหว่างที่รถคนร้ายวิ่งไปในตามทางนั้นได้มีคนร้ายที่อยู่ด้านหลังตะโกนบอกนายพยอมว่าขณะนี้มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามมาอย่างกระชั้นชิดนายพยอมจึงหันไปบอกนายสมบูรณ์ผู้บัญชาการเรือนจำว่าตำรวจหักหลังอย่างนี้ต้องยิงกันแน่ซึ่งนายสมบูรณ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสงขลาก็บอกว่าไม่มีใครหักหลังใครแต่ที่ตำรวจตามมาก็เพื่อติดตามดูแลเพราะเป็นห่วงผู้พิพากษาและต้องการจะตามมารับตัวกลับไปเท่านั้น หลังจากนั้นนายพยอมจึงขับรถมุ่งหน้าไปตามถนนสายควนสตอเขตติดต่อกับอำเภอสะเดาหาดใหญ่ซึ่งอยู่ในเขตแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และในพื้นที่นี้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เคยบุกเข้าเผาและโจมตีหน่วยสร้างทางมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนอกจากนี้ถนนสายนี้จะมีทั้งทางตันเป็นป่าถ้าข้ามเขาไปก็จะเข้าเขตจังหวัดสตูลและถ้าข้ามเขาไปอีกด้านหนึ่งก็จะเข้าเขตประเทศมาเลเซียนั่นเอง เมื่อขับรถไปได้อีกสักระยะหนึ่งนายพยอมจอดรถแล้วให้ผู้บัญชาการเรือนจำลงจากรถแล้วก็บอกว่าอย่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามไปเด็ดขาดแล้วนายพยอมก็ขับรถหนีต่อไปกระทั่งไปสุดทางตันซึ่งเป็นเขตป่าจากนั้นกลุ่มคนร้ายทั้งหมดก็ลงจากรถแล้วเดินถอยหลังเข้าป่าซึ่งเวลานั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พันตำรวจตรีอารีลมนารักษ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลากับร้อยตำรวจตรีเอกอังสนานนท์รองสารวัตรสอบสวนนำกำลังส่วนหนึ่งตามไปทัน นักโทษทั้งหมดเลยตะโกนบอกว่าอย่าตามมาซึ่งทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตะโกนกลับไปว่าปล่อยตัวประกันมาแล้วจะไม่ตามแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่นักโทษกำลังเดินถอยหลังเข้าป่านั้นนายเกียรตินักโทษที่เป็นคนถือปืนคอยจี้นางสาวจังหวัดผู้พิพากษาอยู่กับเดินพลาดถอยหลังตกลงไปในคูน้ำข้างทางซึ่งหมายรวมไปถึงตัวผู้พิพากษาด้วยนายเกียรติตกใจผละหนีวิ่งเข้าป่าไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตามเข้าไปช่วยนำตัวนางสาวจังหวัดผู้พิพากษาออกมาได้ วันที่ สิบหก พฤษภาคม ที่บ้านพักผู้พิพากษา ถนนวิเชียรชม อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นางสาวจังหวัดสวนานนท์ ผู้พิพากษา ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ในก่อนเกิดเหตุนั้นกำลังนั่งพิจารณาคดีลักทรัพย์รับของโจร ซึ่งมีนายพยอมแสงอ่อนเป็นจำเลยอยู่ในห้องพิจารณา ส่วนนายเกียรติทองเล็ก นายธงชัยคงทน และนักโทษชายชาบุญยนีนั้นถูกเบิกตัวมาเป็นพยานรออยู่นอกห้อง นายเกียรติได้แย่งปืนตำรวจก่อนจะลูดโซ่ตรวนออกจากขาตนเองแล้วกระชากตัวตนลงมาจากบัลลังก์โดยมีนายพยอมควักระเบิดจี้ไว้ตลอดเวลาที่มีการต่อรองรวมทั้งระหว่างที่นั่งอยู่ในรถนั้นก็ไม่ยอมให้ถอดเสื้อคลุยแต่กลับถลกเสื้อคลุยจากคอมามัดแขนตนไว้ นางสาวจังหวัดยังเล่าต่อว่ากลุ่มวายร้ายได้ใช้เท้าถีบและเตะไปตลอดทางจนระบมไปหมดขอร้องให้เขาปล่อยเขาก็ไม่ยอมแถมยังบอกอีกว่าอยากตายหรือไรแต่ยังดีที่นักโทษชายชานั้นเป็นคนคอยห้ามพรรคพวกไว้ตลอดเวลาแม้กระนั้นนายเกียรติจำเลยในคดีปล้นฆ่าก็ยังใช้เท้าถีบและบีบข้อมือตนว่าพลางก็ยกข้อมือให้กลุ่มผู้สื่อข่าวดู เขาหาว่าฉันตัดสินคดีแรงนักรู้ไหมเขาเกลียดกันทั้งคุกฉันก็เลยบอกไปว่าที่ตัดสินไปนั้นก็ตัดสินตามรูปคดีไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครเป็นการส่วนตัวแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปเข้ากับพวกผกคที่พัทลุง ผู้พิพากษาสาวยังเผยต่อไปว่าเมื่อรถปิกอัพคันนั้นวิ่งไปถึงทางตันเขตป่าซึ่งเป็นเขตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็มีเสียงตะโกนออกมาว่าพวกเรามาแล้วโวยจากนั้นเธอก็ถูกจี้ลงจากรถและต่อมาตำรวจก็ตามไปเมื่อเห็นตำรวจตามไปพวกวายร้ายจึงร้องบอกไม่ให้ตำรวจเข้าใกล้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงบอกว่าถ้าไม่ให้เข้าใกล้ก็ต้องปล่อยตัวตนมาแต่กลุ่มวายร้ายก็ไม่ยอมยังคงถอยร่นไปเรื่อยๆกระทั่งทั้งนายเกียรติและตนพลัดตกลงไปในคูจมโคลนทั้งคู่ นางสาวจังหวัดผู้พิพากษาสาวเล่าถึงนาทีระทึกใจว่าในคูนั้นมีแต่โคลนทั้งฉันทั้งเขาจมโคลนทั้งคู่นายเกียรติพยายามดึงแขนฉันจะพาเอาตัวไปด้วยดึงจนแขนแทบหลุดแต่ก็ไม่ขึ้นมันจึงตัดสินใจทิ้งฉันไว้ตรงนั้นก็พอดีกับที่ตำรวจเข้าไปช่วยดึงขึ้นมาจากนั้นจึงมีการยิงต่อสู้กันบริเวณที่ยิงต่อสู้กันนั้นเป็นเขตบ้านบางกลมอำเภอสะเดาและขณะที่ยิงต่อสู้กันอยู่นั้นร้อยตำรวจตรีเอกอังสนานนท์ได้เอาตัวกระโดดเข้าคร่อมร่างของนางสาวจังหวัดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกกระสุนแต่ก็ปรากฏว่าวายร้ายซึ่งชำนาญทางกว่านั้นได้หลบหนีมุ่งหน้าเข้าสู่เขตมาเลเซียได้ต่อไป ทางด้านการติดตามล่าตัววายร้ายทั้งสี่นั้นนายเจริญจิต ณ สงขลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้สั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งจังหวัดออกล่าตัวอย่างเอาจริงเอาจังเพราะถือเป็นการกระทำที่อุกอาจเป็นการทำลายขวัญผู้พิพากษาตุลาการพร้อมกันนั้นให้ออกหมายจับบุคคลทั้งสี่ทั่วประเทศแล้ว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบหก พฤษภาคม นายสิริอติโพธิ ปลัดกระทรวงยุติธรรม และนายประเสริฐบุญศรี ผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา ซึ่งเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสงขลา เพื่อเข้าเยี่ยมนางสาวจังหวัดสวนานนท์ที่บ้านพักผู้พิพากษา ถนนวิเชียรชม อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ในการเข้าเยี่ยมครั้งนี้นายประมุขสวัสดิมงคล อธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าและผู้พิพากษาศาลจังหวัดสงขลาเข้าเยี่ยมด้วยนายสิริได้นำเสื้อคลุยซึ่งซื้อไปใหม่จากกรุงเทพมอบให้กับนางสาวจังหวัด โดยผู้พิพากษาสาวเห็นบรรดาเพื่อนๆและผู้บังคับบัญชาไปเยี่ยมอย่างอบอุ่น ถึงกับน้ำตาไหลพราก และในช่วงเช้าวันเดียวกันนั้นเองพลตำรวจตรีนครพรหมชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรสิบสองก็ได้นำกระเช้าดอกไม้ไปมอบให้นายสมบูรณ์ศิริลักษณ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษสงขลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่กล้าเสนอตัวเองไปเป็นตัวประกันร่วมกับนางสาวจังหวัดสวนานนท์ผู้พิพากษาสาวนั่นเอง ในเวลาต่อมาพลตำรวจตรีนครพรหมชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตสิบสองได้เปิดเผยว่าจากการสอบสวนพบว่าเหล่าร้ายเหล่านี้ได้วางแผนตั้งแต่อยู่ในเรือนจำมาก่อนแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นการกระทำที่รวดเร็วและไม่คาดคิดมาก่อน นักโทษทั้งสี่นั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดโดยศาลได้พิจารณาจำคุกในคดีอื่นๆมาบ้างแล้วส่วนการไปศาลในวันนั้นนั้นเป็นการไปเพื่อเป็นพยานในอีกคดีหนึ่งซึ่งมีนายพยอมแสงอ่อนเป็นจำเลยในคดีลักทรัพย์และรับของโจร พลตำรวจตรีนครยังเปิดเผยต่อไปว่าการวางแผนของนักโทษทั้งสี่คนนั้นจากการสอบถามผู้พิพากษาหญิงผู้เคราะห์ร้ายทราบว่าหัวหน้าผู้สั่งการในการกระทำอย่างอุกอาจครั้งนี้คือนายธงชัยคงทนผู้ซึ่งเป็นนักโทษในคดีวิ่งราวทรัพย์ทั้งหมดวางแผนกันอย่างรอบคอบพอแย่งปืนจากจ่าสิบตำรวจลบมากเฉือเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลมาได้ก็รีบเข้าไปช่วยกันแล้วนายชาบุญญนีก็ปีนบัลลังก์ขึ้นไปล็อกคอผู้พิพากษาในทันทีจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งยิงถูกเข้าไปที่นายเกียรติทองเล็กแต่กระสุนเฉี่ยวหัวคิ้วไปแล้วเจ้าหน้าที่คนอื่นๆห้ามไว้ไม่ให้ยิงอีกเพื่อให้มีการเจรจากันเนื่องจากเป็นสถานที่ราชการเกรงว่าลูกหลงจะไปถูกคนอื่นๆได้สำหรับทางผู้ให้ความช่วยเหลือกลุ่มวายร้ายที่ได้มีการนำระเบิดมือมาแอบมอบให้นั้นพลตำรวจตรีนครกล่าวว่ารู้ตัวแล้วและกำลังติดตามจับกุมตัวอยู่ สำหรับประวัติสี่นักโทษที่ร่วมกันวางแผนแหกศาลอุกอาจในครั้งนี้นั้นเท่าที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมมาได้นายธงชัยคงทนตัวการสำคัญที่เป็นหัวหน้าในการวางแผนในครั้งนี้นั้นต้องหาในคดีลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ในหลายท้องที่บางคดีตัดสินไปแล้วบางคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาลมีอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีบ้านอยู่ตัวเมืองท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช นายเกียรติทองเล็กนักโทษคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ใช้อาวุธปืนจี้ศีรษะรวมทั้งยังถีบเตะนางสาวจังหวัดสวนานนท์ผู้พิพากษาสาวระหว่างการหลบหนีนั้นมีคดีปล้นฆ่าติดตัวหลายคดีอายุ ยี่สิบเก้า ปีบ้านอยู่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเคยปะทะต่อสู้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าจับกุมตัวมาด้วย ส่วนคนถัดมานายชาบุญยนีอายุ สามสิบ ปี บ้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ต้องคดีวางเพลิง และร่วมอยู่ในแก๊งปล้นของนายเกียรติทองเล็กด้วย ส่วนนายพยอมแสงอ่อนตัวต้นเหตุนั้นอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นเพื่อนกับนายชา รูปร่างสูงใหญ่ผิวเนื้อดำแดง ตัดผมสั้น ไว้หนวดเครา หน้าเหลี่ยม จมูกโต ปากกว้าง มีแผลเป็นที่เหนือคิ้วขวา ต้องคดีลักทรัพย์รับของโจรในหลายท้องที่ การติดตามไล่ล่าสี่คนร้ายแหกศาลจังหวัดสงขลา ยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นยิ่งขึ้น กระทั่งในที่สุดความสำเร็จก็มีมา ยี่สิบนาฬิกาค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นายเจริญจิต ณ สงขลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยพันตำรวจเอกประเสริฐบุรณวิทย์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้บุกเข้าไปล้อมวัดทุ่งลุง อำเภอหาดใหญ่ เพื่อจะจับกลุ่มตัวนายพยอมแสงอ่อน หนึ่งในสี่นักโทษและจำเลยที่แหกศาลจังหวัดสงขลากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกจับนายพยอมได้ภายในกุฏิหลังหนึ่ง ในขณะที่นายพยอมกำลังนั่งกินข้าว และพยายามที่จะคว้าระเบิดสังหารแบบ เอ็ม ยี่สิบหก ที่วางอยู่ข้างตัวต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ทว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไวกว่ากระโดดเข้าล็อกคอได้ก่อน จากนั้นจึงนำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ นายพยอมให้การรับสารภาพว่าหัวหน้าวางแผนในการแหกศาลจี้จับตัวผู้พิพากษาเป็นตัวประกันนั้นแท้ที่จริงคือนายเกียรติทองเล็ก นักโทษผู้ต้องหาในคดีปล้นคานอกจากนั้นนายพยอมยังตัดสินใจเปิดเผยแหล่งกบดานซ่อนตัวของนายเกียรติทองเล็ก นายธงชัยคงทน และนายชาบุญยนีด้วย ทำให้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องแยกกันออกเป็นสามสาย เพื่อที่จะไปคว้าตัวสามดาวร้ายที่ยังหลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป